โดยเปิดเรื่องมาเราก็จะเห็นวงแหวนวิญญาณปรากฏขึ้นในดวงตาของฮั่วอีห้าวและฉากต่อมาเราก็จะเห็นฮั่วอีห้าวกำลังนั่งทำสมาธิอยู่และในเวลาต่อมาก็ปรากฏดวงตาเนตรวิญญาณอยู่บนหน้าผากของฮั่วอีห้าวและในวินาทีต่อมาก็ปรากฏแสงสีทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยทางถังซานก็ได้ท่องเที่ยวอยู่บนสวรรค์ก็มองเห็นแสงสีทองอยู่ตรงหน้าของถังซานถังซานก็ได้กล่าวว่าดาวดวงใหม่ปรากฏขึ้นแล้วณดินแดนเทพเราก็จะเห็นถังซานยืนอยู่ ถังซานคิดในใจว่าดินแดนโต้หลัวกำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังสิ้นเสียงเสียวอู่ก็ได้เดินมาจากทางด้านหลังของถังซานและถังซานก็ได้ถามเสียวอู่ว่าลูกชายของข้าดับแล้วหรือยัง เสียวอู่ก็ตอบว่าเมื่อครู่ท่านทำหน้าเครียดเป็นเพราะดินแดนโต้หลัวอีกแล้วหรือดินแดนเทพ1วันเท่ากับ1ปีบนโลกมนุษย์คือบนดินแดนเทพนี่เวลามันจะช้ากว่าบนโลกมนุษย์นะครับ1วันจะเท่ากับ1ปีบนโลกมนุษย์ ตอนนั้นเดิมทีข้าอยากอยู่ดินแดนโต้หลัวอีกสักพักแต่พ่อสองราชันเทพออกไปท่องเที่ยวจำเป็นต้องให้ข้ากลับมาดูแลดินแดนเทพแต่ไม่นึกเลยว่าที่ดินแดนเทพจะผ่านมา20กว่าปีแล้วโดยฉากต่อมาเราก็จะเห็นลูกสาวถังซานนั่งอยู่บนต้นไม้และนางก็เลยเอ่ยขึ้นว่าดินแดนโต้หลัวน่าสนุกจังฮ่าฮ่าฮ่าในตอนเช้าของอีกวันในคฤหาสน์ของท่านแม่ทัพใต้ห้าวมันก็จะมีรูปของท่านแม่ทัพใต้ห้าวติดอยู่ในคฤหาสน์ฉากต่อมานอกลานกว้างคฤหาสน์เราก็จะเห็นฮั่วอีห้าวยืนอยู่หลังจากนั้นทหารที่เดินตรวจตาความเรียบร้อยอยู่ก็เลยหันไปเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งเขาคิดว่าเป็นผู้บุกรุกเขาเลยจะวิ่งไปจับตัวแต่ก็สะงักเล็กน้อยเมื่อมองไปเห็นกิจพยัคฆ์ขาวที่เหน็บอยู่บนเอวของฮั่วอีห้าวหลังจากนั้นทหารก็ได้เรียกฮั่วอีห้าวว่าคุณชายเล็กเพิ่มเติมนิดนึงนะครับทหารสองคนนั้นน่าจะไม่รู้ว่าฮั่วอีห้าวเป็นลูกของท่านแม่ทัพใต้ห้าวนะครับเพราะฮั่วอีห้าวเป็นลูกเมียน้อยของแม่ทัพใต้ห้าวเข้าเรื่องกันต่อข้าไม่ได้จะเข้ามาแต่ข้ากำลังจะออกไปจากคฤหาสน์โสโครกกินคนนี่หลังจากที่ทหารได้ยินทหารก็ได้วิ่งไปจับตัวฮั่วอีห้าวไว้ทันทีหลังจากที่ฮั่วอีห้าวโดนจับฮั่วอีห้าวก็ได้ใช้ดวงตาเนตรวิญญาณสะกดจิตทหารไว้และก็ได้รีบวิ่งออกมาอย่างรวดเร็วฉากต่อมาเราก็จะเห็นขบวนรถม้าของท่านแม่ทัพใต้ห้าวกำลังเดินขบวนอยู่ตัดภาพมาในรถม้าของท่านแม่ทัพใต้ห้าวหางตาของท่านแม่ทัพก็ได้เหลือบไปเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างรถม้าพอหันไปดูก็ไม่เห็นใครสงสัยข้าคงคิดไปเองแต่ที่จริงแล้วฮั่วอีห้าวนั้นได้ยืนหลบอยู่หลังต้นไม้นะครับหลังจากขบวนรถม้าผ่านไปฮั่วอีห้าวก็ได้นึกถึงแม่ของเขาที่โดนใช้งานอย่างหนักจนแม่ของเขาต้องได้จากไปอย่างกระทันหันตอนที่คิดฮั่วอีห้าวกำหมัดแน่นโดยฉากต่อมาก็จะเป็นตอนที่แม่ของฮั่วอีห้าวกำลังจะจากไปนางก็ได้มอบกิจพยัคฆ์ขาวให้กับฮั่วอีห้าวเอาไว้ป้องกันตัวก่อนที่ตัวนางจะจากไปอย่างสงบหลังจากที่ฮั่วอีห้าวได้ฝังศพของท่านแม่ของเขาแล้ว ฮั่วอีห้าวก็ได้ปฏิญาณตนว่าจะ10 ปี 20 ปี หรือ 50 ปีข้าจะสร้างเกียรติยศให้กับท่านแม่ของข้าให้จงได้ หลังจากนั้นฮั่วอีห้าวของเราก็ได้ออกเดินทางไปยังป่าซิงโตเพียงลำพังฮั่วอีห้าวของเราเดินมาได้หลายวัน เขาก็ได้เอาแผนที่ออกมาเปิดดู ว่าอีกไกลแค่ไหนถึงจะถึงป่าซิงโต เมื่อเดินมาได้สักพักฮั่วอีห้าวก็รู้สึกหิวน้ำเขาก็เลยจะดื่มน้ำแต่ทว่าน้ำที่เขาพกมานั้นมันก็หมดฮั่วอีห้าวก็เลยเดินไปสักพัก แล้วก็ไปเจอลำธาร แล้วก็เลยวิ่งใส่ด้วยความหิวแล้วก็โซยน้ำขึ้นมาโอ้โหซื่นใจ ดื่มน้ำเสร็จหางตาก็ได้เหลือบไปเห็นปลาแซลมอนที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในใต้น้ำฮั่วอีห้าวก็ไม่รอช้าโชว์ skill จับปลาแบบเทพทูจนลุงตู่ต้องลาออก พอไล่ปลาเพียงพอแล้วฮั่วอีห้าวก็ได้นำปลาไปย่าง ย่างเสร็จก็กำลังกินได้หนึ่งคำแต่ถ้าว่าก็มีเสียงออกมาจากทางด้านหลัง หอมจังเลย พร้อมกับปรากฏหญิงสาวออกมาหนึ่งคนและนางก็เลยถามว่าปลาย่างของเจ้าขายไหม ฮั่วอีห้าวบอกไม่ต้องข้าให้เจ้ากินฟรี หลังจากที่นางได้กินคำว่ากินฟรีนางก็เลยจับไปด้วยความเร็วแสง มองแทบไม่ทัน แต่ถ้าว่าก่อนที่นางจะกิน ก็เลยปรากฏชายผู้หนึ่งหน้าตาหล่อเหลาเอาการเดินออกมาพร้อมกับเอ่ยห้ามนางว่าน้องชายคนนั้นยังไม่ได้กินทำไมเจ้าถึงแย่งของเขามากิน พอนางได้ยินนางก็โกรธเลยสิครับพ่อหนุ่มคนนั้นรีบยกมืออย่างไวแล้วก็เอามือมาลูบหัวนาง พร้อมกับหันไปทางฮั่วอี้หาวและก็ได้แนะนำตัวว่าข้าชื่อเป้ยเป้ย ส่วนนางชื่อถังหยาแล้วเจ้าล่ะชื่ออะไรฮั่วอี้ห้าวก็ตอบว่าข้าชื่อฮั่วอี้ห้าวหลังจากที่แนะนำตัวกันอย่างเสร็จสรรพฮั่วอี้ห้าวก็ได้ชวนทั้งสองมากินปลาย่างพร้อมกับย่างปลาสูตรเด็ดฝีมือบักพระเอกมันก็เลยทำให้น้องถังหยานั้นก็ติดใจไปเลยสิครับก็โหลดโดดเต้นกันเลยทีเดียว หลังจากกินเสร็จก็เลยแยกย้ายกันฮั่วอี้ห้าวก็เลยเดินทางต่อ จนมาถึงป่าซิงโต พอดีเดินเข้าไปสักพักฮั่วอี้ห้าวก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรกำลังจ้องมองเขาอยู่ พอหันไปก็ไม่เห็น แต่พอหันกลับมาก็จ๊ะเอ๋กับลิงบาบูนอายุ10 ปี ที่กำลังโดดลงมาแบบท่าสไปเดอร์แมนอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นพระเอกกับเจ้าลิงบาบูนนั้นก็เลยต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านผลัดกันรุกผลัดกันรับ แล้วพระเอกก็ได้พลาดท่าจนได้โดนเจ้าลิงบาบูนจับ หลังจากนั้นพระเอกมันก็ได้หยิบเอากริชขึ้นมา แล้วก็ได้แทงไปที่มือไอ้เจ้าลิงบาบูนยักษ์ลิงบาบูนตัวนั้นถึงกับร้องก้ากกันเลยทีเดียว หลังจากที่พระเอกนั้นได้ไปแทงมือไอ้เจ้าลิงบาบูนลิงบาบูนตัวนั้นมันก็โกรธสุดขีดมันก็เลยจะมาปิดฉากพระเอก แต่พระเอกมันก็เทพครับ เปิดใช้งานทักษะจิตวิญญาณเชื่องช้า แล้วก็ได้เอากริชนั้นแทงเข้าไปที่เจ้าลิงบาบูนนับ10 แผลไอ้เจ้าลิงบาบูนนั่นก็ตายห่าตายโหงกันเลยครับ บอกแล้วพระเอกกูน่ะมันเทพ หลังจากที่พระเอกนั้นได้สังหารเจ้าลิงบาบูนตัวนั้นเสร็จ พระเอกนั้นก็เดินโซซัดโซเซ แล้วก็ได้นั่งลงนอนพิงต้นไม้ต้นนั้น พร้อมกับอาการที่เหนื่อยล้า แล้วก็หมดแรง นั่งไปสักพักหนึ่งก็มีวงแหวนวิญญาณออกมาจากร่างเจ้าลิงบาบูนอายุ 10 ปี มันมีวงแหวนเป็นสีขาว เมื่อพระเอกนั้นได้เห็น พระเอกนั้นก็ดีใจ เพราะเขาไม่เคยเห็นวงแหวนวิญญาณ แต่เขาก็ไม่สามารถดูดซับวงแหวนวิญญาณนั้นได้ หลังจากนั้นในเวลาต่อมาก็ปรากฏสัตว์รูปร่างคล้ายมังกรพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน แล้วก็มีไอเย็นปกคลุมทั่วบริเวณที่มันอยู่ตรงนั้น จากนั้นความเย็นก็ได้คืบคลานเข้ามาหาพระเอก และก็ได้มีหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิงมาอยู่ใกล้ๆก่อนที่พระเอกมันจะสลบไปในที่สุด เอาแล้วละครับ การสปอยขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยและตักเตือนผมได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ